สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกันยายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวง เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถทัก LINE ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับ ได้เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญเดทแล้วก็เป็นไพ่7ดาบ Six of Cup แล้วก็เป็นไพ่9ดาบนะครับ ไพ่เนี่ยค่อนข้างดูมีพลังงานในเรื่องของความเป็น toxic บ้าง ในเรื่องของการที่มีปัญหาต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่ดู มีความเครียดความวิตกความกังวลอยู่ในเรื่องของความรู้สึกที่เรากับ สิ่งที่เราอาจจะกำลังเผชิญหน้าอยู่ มันอาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยชัดเจนนะครับ มีไพ่7ดาบเกิดขึ้น 7 ดาบเป็นตัวตนด้วยนะครับ แสดงว่าชาวราศีธนูอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะมีปัญหาหรือนะครับ ตัวคุณเองอาจจะมีผลกระทบจากบุคคลอื่น ที่อาจจะทำอะไรที่มันดูไม่ค่อยชัดเจนกับเราก็อาจจะเป็นไปได้ อาจจะนำมาซึ่งในเรื่องของความเครียดความวิตกความกังวล ไม่ว่าจะเป็นตัวเราทำเองหรือเขาทำกับเรานะครับ มันก็อาจจะเป็นประเด็นและปัญหาตรงนั้นได้ อันนี้ต้องค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจไปนะครับ อย่าทำอะไรโดยการที่เราจะต้องเอาความเสี่ยงมาแลกนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มกับในเรื่องของการที่เราทำแล้ว มันอาจจะดูไม่โอเค เพราะไพ่เตือนว่าคุณอาจจะทุกข์ใจในสิ่งที่คุณทำถ้าเกิดคุณเป็นคนทำเอง แต่ถ้าเกิดเขามาทำเรานะครับ ก็ให้เราสบายใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะค่อยๆคลี่คลาย เพราะว่ามีไพ่ Six of Cup แปลว่ายังไงสิ่งที่เราทำนะครับ ที่เราถูกต้องอยู่แล้วยังไงเราก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดี หรืออาจจะมีโอกาสของการปรับและการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ดีขึ้นนะ มันมีไพ่เดทด้วยนะครับ เช่น ถ้าสมมติว่าเราทำงานกับคนอื่นนะครับ ที่เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับเราเอาเปรียบเรานะครับ หรือว่าปากหวานก้นเปรี้ยว หรือว่ามือถือสากปากถือศีลใด ๆนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเคลียร์ขัดได้ เรานะครับอาจจะมีเกณฑ์ของการยกย้ายการเปลี่ยนแปลง หรือเขานะนั่นแหละอาจจะ delete ออกจากชีวิตของเราไป เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่ที่อื่น ก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้ามันเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเดี๋ยวเราค่อยดูไพ่ใน step ล่างนะครับ ราชินีถือเหรียญคือตัวคุณเองค่อนข้างดูมี การเงินที่อู้ฟู่เลยนะครับ เพราะว่าการเงินเนี่ยขึ้นไพ่ Queen ถือเหรียญเลยทีเดียว แสดงว่าการเงินเนี่ยถือว่าก้ 9.5 เต็ม 10นะครับแสดงว่าการเงินอู้ฟู่มากสามารถคิดทำบริหารจัดการเรื่องการเงินนะครับได้การเงินเป็นกอบเป็นกำดีการเงินค่อนข้างอู้ฟู่มากๆเลยนะครับประมาณนี้แต่ว่าสิ่งที่ชาวราศีธนูอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็เรื่องของข้าวของเครื่องใช้อาจจะมีปัญหาชำรุดหรือว่าเรื่องของสุขภาพอาจจะมีในเรื่องของการมี โรคภัยไข้เจ็บเข้ามานะครับทำให้เราอาจจะต้องดูแลรักษาพักฟื้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่ใบนี้คือ3เหรียญคิงถือดาบ นะครับไพ่ใบนี้8ไม้3ถ้วยไพ่ใบสุดท้ายนะครับ The Temperance แล้วก็เป็นไพ่10ดาบ10ดาบมาย้ำเตือนนะครับว่ามาพร้อมกับเดทแต่มันดีนะ ถามว่าดียังไงเพราะว่า9ดาบคุณกำลังวิตกกังวล7ดาบคุณกำลังตกอยู่ในภาวะของการที่ถูกเอาเปรียบดังนั้นเนี่ย10ดาบมาแปลว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นสิ่งเหล่านั้นเห็นไหมไพ่ร้ายมันก็เป็นไพ่ดีได้บางคนเนี่ยเนกาทีฟไพ่ร้ายนะครับเห็นไพ่ร้ายแล้วก็ไม่อยากดูแต่จริงๆอ่ะนะครับคือไพ่ร้ายเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าชอบไพ่ร้ายที่มันขึ้นมานะเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าเราดีทุกใบเลยเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าจุดอ่อนของเราคืออะไรสิ่งที่เราต้องระมัดระวังคืออะไรแต่ถ้าเกิดมันขึ้นไพ่ร้ายมาโอ้อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราอย่าทำนะครับเช่นอย่างที่บอกไปว่าอ๋อช่วงเนี้ยเกณฑ์เดือนนี้เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดนะครับมีไมเกรนเกิดขึ้นได้หรือว่าไปทำผิดอะไรที่เราไป ทำแล้วมันเกิดผลเสียหายแล้วมีเอฟเฟกต์นั้น สะท้อนกลับมาหาตัวคุณเช่น7ดาบบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปทำอะไรที่มันมีนอกมีในนะครับแล้วเราก็อาจจะถูกจับตาถูกเพ่งเล็งได้นะมีราชาถือดาบระวังถูกตรวจสอบนะครับแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมถ้าเรารู้ก่อนเราจะได้แบบไม่ไปทำถ้าเรากำลังทำอยู่เราจะได้ระมัดระวังหรือเราอาจจะ ถอยดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับตรงนั้นเพราะอาจจะถูกตรวจสอบหรือเป็นคดีความต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นหรืออาจจะมีในเรื่องของ ถ้าเกิดบางคนอาจจะไม่เกี่ยวอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเขาเรียกว่าถูกหลอกถูกโกงแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่า7ดาบมันคือการแบบถูกหลอกถูกโกงก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังบางคนไปเซ็นกู้เซ็นค้ำไปให้คนอื่นยืมเงินแบบนี้แล้วก็ไม่ได้คืนแล้วก็เครียดวิตกกังวลนะครับเมื่อไหร่จะคืนเมื่อไหร่จะคืนนะอะไรแบบนั้นเป็นต้นเห็นไหมครับจนบางคนเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเป็น ภาวะความเครียดนะครับหรือว่าเป็นโรคอื่นๆเช่นบางคนอาจจะเป็นโรคเก่ากำเริบบางคนอาจจะเป็นโรค อาจจะไม่เป็นโรคแต่เป็นไข้หวัดแบบนี้ก็ได้นะครับต้องพักรักษามีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ได้เห็นไหมครับนี่คือประโยชน์ของการดูดวงไม่ใช่แบบเฮ้ยแม่นอย่างเดียวไม่แม่นอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เกิดผลประโยชน์แต่ถ้าเรารู้แล้วเราเอามาปรับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเราจะได้ระมัดระวังถ้าไม่เกิดก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีไปแต่ถ้ามันเกิดเราจะได้มีแผนในการรับมือนี่คือประโยชน์ของการดูดวงนะครับ ต่อไปก็ อย่างที่บอกว่าใครที่เป็นปัญหาเนี่ยมีในเรื่องการงานเนี่ยนะครับอาจจะแบบเหมือนอย่างที่บอกว่ามือถือสากปากถือศีลมาเหมือนเอาดีเข้าตัวแล้วก็โยน สิ่งไม่ดีให้กับตัวเราอะไรประมาณนี้มันอาจจะทำให้เราน่ะค่อนข้างที่จะแบบเป็น negative ดังนั้นเราอาจจะคัดมันนะครับเพื่อที่เราจะได้จบปัญหาตรงนั้นลงไปเราจะได้เริ่มต้นนะครับมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น The Temperance เกิดขึ้นไพ่สามเหรียญเกิดขึ้นแปลว่าตัวคุณเองอาจจะได้รับโอกาสดีๆบางคนอาจจะปรับและเปลี่ยนแปลงแล้วมีการที่จะละทิ้งเพื่อเราจะได้ไปทำงานที่อื่นอันนี้ก็มีโอกาสที่เราจะได้รับโอกาสนั้นนะครับเพราะว่าสามเหรียญคือการได้รับโอกาสนะครับส่วน The Temperance คือการปรับและการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบางทีเราอาจจะไปอยู่ในที่อื่นหรือเขาอาจจะย้ายที่ทำให้เราสบายใจนะครับไม่ต้องมาทนอยู่กับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะปากมือถือสากปากถือศีลนะครับมาทำดีต่อหน้าเราแล้วก็ไปโพธนาเรานะครับหรือว่าไปใส่ร้ายเราหรืออะไรแบบนี้เราจะได้หลุดพ้นจากคนที่เป็น toxic เหล่านั้นเห็นไหมครับนี่มันก็คือเป็นสิ่งที่เรานั้นจะได้รับโอกาสดีๆตรงนั้นเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่ชาวราศีธนูอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่อาจจะเป็นประมาณนี้ได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าชาวธนูได้ดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในเรือนอรินะครับมันแปลว่าเราจะได้อยู่เป็นปัญหาและอุปสรรคให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขต้องรับมือคิงถือดาบมานะครับเราอาจจะต้องแบบระมัดระวังการถูกตรวจสอบนะครับหรือว่าทำอะไรถ้าเราทำอะไรไม่ชัดเจนเนี่ยระวังถูกตรวจสอบแต่ถ้าเราทำอะไรชัดเจนดีแต่คนอื่นทำเราเนี่ยอันนี้ก็จะได้รับความยุติธรรมที่ดีขึ้นนะครับโดยการที่เขาอาจจะกระเด็นไปอยู่ที่อื่นหรือเราอาจจะมีการปรับยกย้ายไปอยู่ที่อื่นเราจะได้ไปอยู่สังคมใหม่ที่ดีกว่าก็ได้เช่นกันมันมีอยู่2กรณีจากการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับและในช่วงเนี้ยโอกาสของคุณเองอาจจะมีโอกาสในลักษณะของการที่ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาไปผ่อนคลายนะครับไปสังสรรค์บางคนอาจจะออกสังคมบ่อยนะอะไรประมาณนี้ได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆจากไพ่ใบนี้คือ Six of Cups Six of Cups บางคนเนี่ยอาจจะได้รับ ผลงานหรืออาจจะมีในเรื่องของการมีความโดดเด่นมีในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีมีในเรื่องของสิ่งที่อาจจะดูมี สภาวะจิตใจที่ทำให้เรามีความรู้สึกผ่อนคลายมีความรู้สึกที่สามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นการงานถือว่ามีโอกาสของการพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จที่ดีจากไพ่8ไม้8ไม้เนี่ยเพราะว่าการงานของคุณเนี่ยจะไปรวดเร็วว่องไวมากๆเลยการงานจะโดดเด่นนะครับแล้วก็มีไอเดียมีความคิดมีสิ่งต่างๆที่จะทำให้คุณนั้นไปถึงณจุดเป้าหมายความสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะครับ ในช่วงของเดือนนี้เรามาดูในเรื่องการเงินกันบ้างการเงินได้เป็นไพ่3เหรียญและเป็นไพ่ ราชินีถือเหรียญการเงินค่อนข้างอู้ฟู่นะครับได้รับโอกาสดีๆได้ลักษณะของการทำธุรกิจก็อาจจะมีคนมาดิวนะครับมีคนมาว่าจ้างมีคนมาใช้บริการมาซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำกับเรานะครับอะไรประมาณนี้ทำให้การเงินค่อนข้างดูมีเสถียรภาพมากขึ้นมีความมั่นคงดีขึ้นแล้วก็ราชินีถือเหรียญบริหารจัดการเรื่องการเงินประสบความสำเร็จดีนะครับได้การเงินเป็นกอบเป็นกำเข้ามาดีมากๆเลยแต่ต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นในเรื่องของมีไพ่เดทก็คือบางครั้งเนี่ย ก็ระมัดระวังในเรื่องของการที่อาจจะมีข้าวของเครื่องใช้เสียหายต้องซื้อของนะครับหรือมีรายจ่ายเข้ามาบ้างอะไรแบบนี้ก็ต้องบริหารจัดการทุกอย่างอย่างโอเคนะครับก็ถือว่า มีโอกาสของการที่จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ที่ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ